สวัสดีครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องการเปิดตาดอกนะครับ การทำลำไยทำไมต้องเปิด ไม่เปิดได้ไหม คนขายสารบางคนบอกว่า พ่นสารราดสารไปแล้วไม่ต้องเปิดสำหรับสารของผมนะครับ เชื่อได้แค่ไหนวันนี้ผมจะมีคำตอบนะครับ คืออย่างนี้นะครับ การเปิดตาดอกเนี่ยก็คือว่าการทำให้ ลำไยนั้น พร้อมที่จะออกดอกนะครับ มีตาดอกดก ตาดอกออกเยอะ มีดอกออกที่เยอะนะครับ ง่ายๆก็คือมีดอกเยอะ ดอกดกดกดอกหนาๆนะครับ แล้วก็ การเปิดตาดอกก็ยังหมายถึงว่าการทำให้ดอกนั้น แข็งแรงนะครับ สาหร่ายทะเล มันช่วยยังไงก็ช่วยให้ดอกนั้นออกเยอะออกมาก แล้วก็เยอะออกยืดยาวด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีจิบเบอเรลลิน มีกรดอะมิโนอยู่ในนั้นนะครับ ไอคนที่บอกว่าไม่ต้องเปิด แค่ใส่สารของผมก็ออกแล้วออกครับ แต่มันออกไม่เต็มต้น นะครับ มันออกไม่ สม่ำเสมอ บางทีก็ ออกมาแล้วก็ติดดอกไม่ดี ติดติดลูกไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้น โดยเฉพาะคนที่ทำทุกปีนะครับ ไม่เว้นไม่เว้นปีนะครับ เราต้อง เปิดตาดอกช่วยมัน เปิดตาดอกช่วยนะครับ เพราะว่าใน กลุ่มของสาหร่ายทะเล แคลเซียมบอรอน แล้วก็ เมจิกคิโลฟอร์ปุ๋ยดอกดกพวกนี้นะครับ มันช่วยทั้งเปิดตาดอก ช่วยทั้งให้ยืด ให้ยาวนะครับ ช่วยทั้ง การผสม ทำให้เกสรนั้นแข็งแรงนะครับ อับเรนูแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องเปลี่ยนความคิดนะครับ เราจะไปคิดแบบเดิมๆว่าไม่เปิดก็ได้พ่นสารราดสารไปแล้วรอ ให้กระบวนการมันทำเองให้สำเร็จเองนะครับ เราไม่ช่วยมันเลย เราคิดแบบนี้เราก็อยู่อย่างเดิมนะครับ คือ เราต้องเอาไปขายร่อนอย่างเดิมนะครับ กิโลห้าบาทสิบบาท แล้วก็มาบ่นกันนะครับว่า เออราคาลำไยไม่ดีนะครับ ก็ดูตัวอย่างนะครับ ผมทำให้ดูนะครับ ผมบอกว่าต้องทำลำไยคุณภาพขายช่อเท่านั้น ลำไยถึงจะได้ราคาดีอย่างปีที่แล้วเขาโอดโอดควรกันนะครับ ว่าราคาตกราคาต่ำแต่ผมได้ขายสามสิบเอ็ดบาทนะครับ ท่านก็ลองคิดดูนะครับ ห้าไร่ของผมนะครับ ได้เงินห้าแสนนะครับ แต่ถ้าผมมีสิบไร่นะผมได้เงินล้านนะครับ เพราะฉะนั้น กรุณาเปลี่ยนความคิด นะครับ ชีวิตของท่านก็จะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแนวความคิด เปลี่ยนวิธีคิดนะครับ คิดให้บวกเข้าไว้นะครับ ปีนี้ผมบอกเลยนะครับ ลำไยนั้น มีน้อยนะครับ เพราะว่าคนตัดทิ้งเยอะ บางคนทำสารก็ ดอกไม่ค่อยออกนะครับเพราะฝนเยอะ ฝน ฝนเร่งเยอะนะครับเพราะฉะนั้น ปีนี้ถ้าใครทำได้นะครับ มีข่าวออกจากลงมาแล้วนะครับว่าลำไยน้อยลำไยมีน้อย นอกฤดูตอนนี้ราคา ถึง สี่สิบแปด สี่สิบเก้า บาทแล้วนะครับนอกฤดูนะครับ เพราะฉะนั้นลำไยในฤดูถ้าใครไม่ทำปีนี้ถือว่าพลาดนะครับ หวังว่าคงเข้าใจนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ